ปด เก้า สิบอ่ะหยิบสีแดงให้หน่อยขอบคุณครับขอสีแดงก่อนยังไม่เอาไปขอ ไม่เอาขอที่มือไม่เอาหยิบขึ้นมาให้แป๊กขอ ขอครับเก่งมากพูดก่อนแดง พูดก่อน แดง ปาก หู มือ ยังยังไม่ไปมือ นั่นใคร Akin ครูก่อนครู มองหน้ามองหน้าครู ครู ปาก ครู ครูครูก่อนครู ครูก่อนเร็วๆครู เร็วๆครู จริงพูดก่อนปาก นี่ดูก่อนปาก ปาก หู ตา ตา ไม่ปากตา ตา ตาหนึ่ง ปาก ปาก ครู แป๊ก แป๊กก่อนแป๊ก เก่งมากชายโย สีแดงแดงก่อนแดง แดงก่อนเร็วๆแดงแล้วให้หนมแดง no นั่งนั้นไม่ให้นะแดง แดงก่อนอะแดงอ่ะไม่แดงอ่ะใส่เข้าไปในนี้แล้วไม่ดูแดงอ่ะ เอาแดงออกมาให้แป๊กก่อนเร็ว อืมก่อนนะเอาออกมา หยิบมา ขอ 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 ขอฝั่งนี้นี่นี่มืออยู่นี่ขอ ไม่ได้หยิบขึ้นมา ขอ ขอบคุณครับเอาสีฟ้าไปเก็บไป เออ